จริงวัยทองเนี่ยมันแบ่งออกเป็น3ช่วงด้วยกัน ก็คือช่วงที่เราจะตัวร้อนกระสับกระส่ายเนี่ยเขาเรียกว่าวัยก่อนวัยทอง
อืม
แต่คำว่าวัยทองจริงๆอะค่ะทางการแพทย์อะมันคือการบอกว่าเราเนี่ยหมดประจำเดือนไปแล้วอย่างน้อย12เดือน
อืม ค่ะ
ก็คือเหมือนเป็นการนับย้อนหลังว่าแบบอ้าวปีที่ผ่านมาฉันไม่ได้มีประจำเดือนแล้วนะตอนนี้ฉันวัยทองแล้วล่ะ แล้วหลัง
อืม
จากวัยทองเป็นต้นไปอะค่ะหลังที่โอเคเราผ่านจุดนั้นมาละอันนี้คือจะเป็นยุคหลังวัยทองซึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะจะ confirm แล้วว่ารังไข่เราไม่ผลิตฮอร์โมนแล้วนะแต่ปัญหาที่มันจะมีตามมาก็คือช่องคลอดแห้งเพราะว่าเหมือนว่าถึงไข่ยังตกอยู่เนี่ยฮอร์โมนมันก็ไม่ได้100%ดังนั้นก็อาจจะแบบสวิงนิดนึงอาจจะถ้ามีความต้องการทางเพศลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้คือฮอร์โมนขาดไปแล้วก็เนี่ยค่ะจะมีความเสี่ยงเรื่องโรคกระดูกพรุนแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดแล้วก็หัวใจตามมาด้วยค่ะ
ค่ะ สำหรับทางด้านนวัตกรรมของสมุนไพรไทยกันบ้างดีกว่านะคะมีสมุนไพรอะไรบ้างไหมคะที่ช่วยดูแลสุขภาพของคุณผู้หญิงหรือว่าอาจจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลของฮอร์โมนต่างๆได้ค่ะดรณัฐพลคะ
การที่เราจะใช้สมุนไพรมาเสริมสมุนไพรก็ต้องมีฤทธิ์ในการที่จะมาเสริมสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนเหมือนกันซึ่งเราเรียกศัพท์ตรงนี้ว่าเป็นไฟโตเอสโตรเจนนะแล้วแกก็กระตุ้นทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดกระบวนการในการที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยไปสร้างเอสโตรเจนออกมาจริงๆนะครับเพราะในนวัตกรรมของสมุนไพรที่เราจะนำมาใช้ที่ปลอดภัยกันมากๆที่เราเห็นกันทั่วๆไปก็เริ่มต้นจากถั่วเหลืองซึ่งตรงนี้เราต้องนำมา
ค่ะ อืม
สกัดแล้วก็ นำมาใช้มันก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่เรารู้กันมานานมากแล้วนะครับก็คือกวาวเครือขาว
อืม
มีฤทธิ์ออกฤทธิ์คล้ายๆฮอร์โมนเพศหญิงแต่ถึงแม้จะเป็นไฟโตเอสโตรเจนผมก็ขอยืนยันว่าการใช้ก็ต้องอยู่ในความระวังเช่นกัน นะครับ
อืม
พอกินเข้ามาปุ๊บเนี่ยสังเกตพอกินสักระยะหนึ่งเขาจะรู้สึกว่า หน้าอกเขาจะคัด
อืม
พอหน้าอกคัดขึ้นนั่นคือร่างกายกำลังสร้างเอสโตรเจนในปริมาณที่สูงแล้วถ้าเป็นเช่นนี้นะครับคุณต้องหยุดทานเมื่อไหร่ก็อาจจะ3วัน5วันก็สุดแล้วแต่พอเรารู้สึกว่ามันหายปวดแล้วนะเราค่อยๆกลับมากินใหม่ถ้าเรารู้จักการใช้อย่างนี้แหละครับมันก็ทำให้เรามีความปลอดภัยในการใช้
อืม